หลังจากที่ได้ออกผจญภัยไกลสุดขอบโลก ผมก็ได้ตัดสินใจออกช่วยเหลือผู้อื่นในฐานะซามูไร ผจญภัยไปยังโลกต่างมิติของผู้คนมากมาย ปราบ monster และ Boss ที่หลากหลาย รวมทั้งการสังหารผู้บุกรุก นี่ตายซะเถอะพวกชั่ว โดยส่วนใหญ่แล้วการช่วยเหลือก็จะเป็นไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะมีผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ไม่บ่อยนัก มา ราดันก็ราดันเถอะ โดนรุมสามคนขนาดนี้ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป นี่ นี่ เอายังไม่ทันได้เข้าเฟสสองเลย ราดันก็ลาโลกไปซะแล้ว แต่ถ้าว่ามันมี Boss อยู่ตัวหนึ่ง ที่ไม่ว่าผมจะทำยังไง ก็ไม่อาจช่วยผู้คนจากเงื้อมือของมันได้ ถูกอัญเชิญมาในโลกของคิรุ อ้าว สวัสดีเพื่อนสวัสดี จะวิ่งฝ่าเจ้าม้าทองนั่น แล้วเข้าไปสู้กับ Boss เลยงั้นสินะ โอเคนั่นแหละเยี่ยม จะได้ไม่ต้องเปลืองยาและทรัพย์สินทางปัญญา กลิ้งไว้ก่อน กลิ้งไว้ก่อน เผื่อโดนมันพ่นไฟใส่ โอเคเข้ามาแล้ว นี่มันบาทหลวงอสูร ระวังตัวด้วย อืม เกือบไป เข้าปะทะ นี่มันดาบเลือดสาดคู่ เฮ้ย คิรุ ถอยไปก่อน ไปเติมเลือดก่อน ถ้านายตายก็เหมือนฉันตายไปด้วย ทางนี้จะยื้อเอาไว้ เอ้ย เรียบร้อยเลือดแตก เยี่ยมไปเลยเพื่อน เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เท่าที่จำความได้ บาทหลวงอสูร ยังไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของมัน มันยังมีอีกร่างหนึ่งใช่แล้ว ร่างที่แท้จริงของมัน ก็คือ Boss ที่แสนโหดเหี้ยม มาลิเกตดาบทมิฬ ระวังตัวด้วย เจ้านี่มัน ไม่ใช่ Boss ธรรมดา ถ้าเกิดพลาดท่า ก็อาจโดนมันฆ่าได้ในพริบตาเดียว เอ้ย มาเป็นชุดเลยเว้ย อะเฮือไม่นะ โดนมันทำเผาไหม้ใส่จนได้ นั่นแหละคิรุสุดยอดเลย ถึงตาฉันบุกบ้าง นี่มันดาบระเบิด มันคลั่งแล้ว นี่มันดาบระเบิดต่อเนื่อง เอ้ย ไม่ได้การท่านี้มัน ต้องใช้โล่ปัดป้อง เออเฮือไม่นะโล่แตก เฮ้ยถอยออกมานะมันดาบระเบิดไม่ ไม่นะคิรุ อะเฮือ หมารอบนี้ต้องไม่พลาด ถูกอัญเชิญเข้ามาในโลกของวิลตัน โอเค ลุยกันเลยเพื่อน ไม่นะวิลตัน Boss มันยังไม่ทันแปลงร่างเลยนะจะรีบตายจากกันไปไหนละเนี่ย มารอบนี้แหละเดี๋ยวรู้เลย เอ้าเฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลยไม่ นี่นายจะไปหาเห็ดหูหนูอะไรในรูนั่นล่ะเฮ้ย เอาว่ะ คนที่อัญเชิญเรามารอบนี้เป็นวิถีซามูไรเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นซามูไรเฒ่านามว่าบ๊อบ เดือดแน่ๆครับงานนี้ เออ แล้วนี่นายกำลังทำอะไรกันล่ะเนี่ย ทำไมนายไม่ยอมเข้าห้อง Boss ล่ะบ๊อบ แล้วนี่จะกระดึบไปไหนวะนั่น เอาแล้วนายจะไปไหนล่ะบ๊อบนั่นมันทางเก่านะบ๊อบกลับมาทางนี้บ๊อบ นายก็วิ่งฝ่าไปเลยสิบ๊อบ นายจะกระดึบทำไมเนี่ย มาเป็นตัวอย่างนั้นทำยังกับมันจะไม่เห็น นั่นไง ไปไปไปบ๊อบไป เข้าห้อง Boss ไปเลย อื้อหือ เอ้า แล้วทำไมยังไม่เข้าห้อง Boss ล่ะบ๊อบเข้าห้อง Boss ไปดี บ๊อบโว้ย เกือบไปแล้ว โดนลูกไฟไปตั้งดอกหนึ่ง เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันสายฟ้าจากไอ้ม้าทองข้างนอกนี่หว่า เอ้า พาเข้ามาข้างในได้เฉย What the hell เออสมน้ำหนามันแน่เอ้ยไม่ใช่ไม่นะบ๊อบ แกไอ้สารชั่ว เอ้ย เฮ้ย รอบนี้มีสามคนเลย คนหนึ่งชื่อเอ็กเซ่ ส่วน host ชื่อเมอร์กี้ เจ็ดเด้เอาว่ะ นี่มันเอ็กเซ่พลังเดือด ขนาดยังไม่ได้เชือด Boss ดาบยังพิโรธขนาดนี้ บอกเลยตานี้แชมป์แน่นอน เอาไม่นะเอ็กเซ่ ดาบยังไม่ทันสำแดงเดชเลย ก็ลาโลกไปซะแล้ว เอาไม่นะเมอร์กี้ เออหาย แก ไอ้มาลิเกต ใช่แล้วล่ะ ชื่อของมันคือมาลิเกต ตัวเท่าเปรตแต่ไวยังกับลิง สามารถยิงคลื่นพลังออกจากดาบและทำให้ติดคำสาปเผาไหม้ ไม่ใช่แค่นั้น ความโหดเหี้ยมและความไร้ปราณีของมัน สามารถฟันผู้เล่นอย่างเราให้ขาดสะบั้นได้ในพริบตาเดียว เผลอไปกินยาแค่แป๊บเดียว โฮสก็ถูกมันฟันจนบิดเบี้ยวไปแล้ว แล้วแบบนี้ มันจะไปทำอะไรได้กันเล่าเป็นอะไรไป ทำไมถึงนอนขดอยู่แบบนั้น ไปให้พ้น เรื่องนั้นคงไม่ได้ ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกแล้ว แถมอยู่มานานแล้วด้วย งั้นก็อย่ามายุ่งกับฉัน นี่จะไม่ตื้อกันหน่อยเหรอ เอายังไงกันแน่เนี่ย ฉันล้มเหลวในฐานะซามูไร ช่วยใครไม่ได้เลย Boss มาริเกตมันแข็งแกร่งเกินไป ส่วนฉันก็อ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องผู้คนจากมัน จะบอกว่าที่ผู้คนถูกฆ่าตายเป็นความผิดของนายงั้นสินะ ฉันว่ามันไม่ได้เป็นเพราะนายหรอก แล้วมันเป็นเพราะอะไรกันล่ะ จะบอกว่าเป็นเพราะ host อย่างนั้นหรือไง จะบอกว่าที่นายล้มเหลวมันไม่ได้เป็นความผิดของนายหรือใครทั้งนั้น มันเป็นเพราะมาริเกตต่างหาก ถ้ามาริเกตไม่ฆ่าก็ไม่มีคนตายจริงไหม อย่างนี้นี่เอง มาริเกตเป็นเหตุสังเกตได้งั้นสินะ ใช่แล้วละ เพราะฉะนั้นขอแค่นายกำจัดมาริเกตได้ ทุกอย่างก็จะจบ และนายก็จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ แล้วเหล่าผู้คนก่อนหน้านี้ที่ฉันช่วยไว้ไม่ได้ล่ะ ช่างหัวมัน อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว ฉันจะลองลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ขอบคุณที่แนะแนวทางให้ เออ ว่าแต่นายชื่ออะไรนะ เอา คนที่อัญเชิญเรามาในครั้งนี้มีชื่อว่าสปีดอย่างนั้นเหรอ เป็นชื่อที่ดีนี่ วางใจได้เลยสปีด ฉันจะปกป้องเธอและกำจัดมาริเกตให้ได้ ทางนั้นเองก็ใช้ดาบเลือดสาดอย่างนั้นเหรอ ดีละ แบบนี้ได้เลือดออกแน่ เอ้ย นี่เลือดแตกไปสิ รักษาตัวไปก่อนนะ กินยาเสร็จจะออกไปสมทบ หมา เอ้ย มันแปลงร่างแล้ว มันคลั่งแล้ว ระวังตัวด้วย ถ้าเกิดพลาดท่าอาจโดนมันฆ่าได้ในพริบตาเดียว เอ้ย มันมาแล้ว สปีด ฉันจะจู่โจมจากด้านหน้า ส่วนเธอวนเข้าด้านหลัง นั่นแหละเยี่ยมเลย นี่ นี่ ถ้าไม่ไหวให้ถอยไปก่อน พยายามทำเลือดเต็มไว้ เอ้ย ยังหรอกหน้า ยังไหวอยู่ ยาขวดสุดท้าย หมา นี่ ได้เลือดละสิมึง สปีด เธอถอยไปได้เลย ไอ้นี่ ให้ฉันจัดการเอง ไอ้ดาบนี้เพื่อทุกคนที่แกฆ่าไป เท่านี้ก็จบแล้วสินะ เท่านี้ฉันก็สามารถปกป้องผู้คนจากเงื้อมือของมาริเกต ดีใจด้วยนะสปีด เท่านี้เธอก็ผ่านแล้ว ส่วนฉันก็กลับสู่โลกเดิม